ดูกันที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนค่ะ มูลนิธิของคุณพุ่มนะคะ ก็ได้มอบทุนการศึกษาให้แก่เด็กพิเศษที่มีฐานะยากจนในจังหวัดแม่ฮ่องสอน ที่ห้องประชุมสหกรณ์ออมทรัพย์ครูแม่ฮ่องสอน นายสุวพงศ์กิติพัฒน์พิบูลผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอนได้เป็นประธานมอบทุนการศึกษามูลนิธิคุณพุ่ม โดยศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดแม่ฮ่องสอนก็ได้คัดเลือกผู้เข้ารับทุนการศึกษามูลนิธิคุณพุ่มจำนวน 143 ทุน ทุนละ 5,000 บาท รวมทั้งสิ้น 715,000 บาท ได้เข้ารับประทานทุนมูลนิธิคุณพุ่ม เบื้องหน้าพระรูปทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี เพื่อให้เด็กที่ได้รับทุนได้รับการพัฒนาศักยภาพและสามารถช่วยเหลือตนเองได้ ก็จะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งนะคะ ทั้งแก่เด็กและผู้ปกครองในการสนับสนุนพัฒนาศักยภาพ หรือฟื้นฟูสมรรถภาพเฉพาะบุคคล
โดยทุนการศึกษาดังกล่าวนะคะสืบเนื่องจากทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริพัฒนาวรรณวดีค่ะได้ทรงมีพระเมตตาประทานทุนให้เด็กพิการซึ่งมีฐานะยากจนในปีการศึกษา 2563 จำนวน 10,633 ทุนทั่วประเทศค่ะโดยเสด็จพระราชทานทุนนะคะโดยพระองค์เองให้กับเด็กพิการในเขตกรุงเทพมหานครส่วนต่างจังหวัดเองค่ะมูลนิธิคุณพุ่มได้ขอความอนุเคราะห์จากผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นผู้แทนพระองค์ในการมอบทุนการศึกษาให้กับเด็กพิการในจังหวัดนั้นๆค่ะ
ค่ะนอกจากที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนแล้วนะคะ ทางมูลนิธิคุณพุ่มก็ได้มอบทุนการศึกษาแก่เด็กออทิสติกและเด็กพิการที่จังหวัดพะเยาค่ะ ที่ห้องประชุมศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดพะเยา มูลนิธิคุณพุ่มก็ได้มอบทุนการศึกษาให้แก่เด็กพิการในจังหวัดพะเยาจำนวน 101 ทุนนะคะ ทุนละ 5,000 บาท รวมเป็นเงิน 505,000 บาท โดยเด็กออทิสติกและเด็กพิการในพื้นที่ก็ได้รับประทานทุนต่อหน้าพระรูปทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี
สำหรับโครงการทุนการศึกษาสำหรับเด็กออทิสติกและเด็กพิการในมูลนิธิคุณพุ่มนะคะถือเป็นโครงการที่ร่วมกับรัฐบาลโดยกระทรวงศึกษาธิการจัดสรรงบประมาณสนับสนุนเพื่อให้มูลนิธิดำเนินการมอบเป็นทุนการศึกษาแก่เด็กออทิสติกและเด็กพิการทั่วประเทศค่ะโดยทรงเสด็จประทานทุนด้วยพระองค์เองให้กับเด็กพิการในเขตกรุงเทพมหานครนะคะในส่วนของต่างจังหวัดมูลนิธิคุณพุ่มได้ขอความกรุณาจากผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นผู้แทนพระองค์ในการมอบทุนสนับสนุนการศึกษาให้แก่เด็กออทิสติกและเด็กพิการในจังหวัดนั้นๆโดยได้มีพระเมตตาประทานทุนให้กับเด็กออทิสติกและเด็กพิการทุกประเภทนะคะในจังหวัดเป็นประจำทุกปีเรื่อยมาตั้งแต่ปี 2550 จนถึงปัจจุบันค่ะ